เล็กก็จะมารีวิวเจ้าตัวสบู่ดับเบิลยูตัวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูเล็กจะมารีวิวสบู่ดับเบิลยู
นี่เลยเรา จะมาล้างทำความ
soap นะคะ หรือว่าสบู่ดับเบิลยู
สะอาดเครื่องสำอาง
ของแบรนด์วิ้งไวนั่นเองค่ะ
รอบแรกนะคะ
ตัวนี้นะคะสารสกัดหลักของเขาจะมีแอปเปิลแดง
เราจะล้างทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะคะทุกคนเพื่อให้เครื่องสำอางแบบ
สตรอเบอรี่แดงสาหร่ายแดงนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ
ออก
ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย
ตอนนี้เขาก็จะไม่ค่อยแบบมีฟองสักเท่าไหร่
อ่ะ ตัวนี้นะคะ จะทำการลดสิวนะคะ สิวอักเสบ สิวเสี้ยนนะคะ รอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็มลภาวะต่างๆนะคะ ที่เราไปเจอมา
ฟอกไปค่ะทุกคนถูๆไปจ้า
นอกจากจะลดสิวแล้วนะคะตัวนี้เขายังล้างเครื่องสำอางออกได้หมดจดเลยนะคะ อย่างในคลิปนะคะ เราจะใช้ลิปนะคะ ทาที่หน้าของเรา แล้วก็ทำการล้างด้วยสบู่ ดับเบิลยู soap นะคะ เราต้องล้างถึงสองครั้งนะคะ ถึงจะสะอาดหมดจด ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ หนูเล็กใช้ทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือกลิ่นหอมมากเลย แล้วก็ ไม่ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้านะคะ คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้
ตัวนี้จะแบบคือล้างทำความสะอาดก็คือแบบว่า
นี่ค่ะก็ทำการขัดขัดถูๆวนไปนะคะ
ออกหมดจด
ซ้ำๆวนไป แล้วเดี๋ยวก็ล้างออกนะคะตัวนี้
สิ่งสกปรกที่เกิดจากแบบมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันของเราที่เราไปเจออะ
คือก้อนนี้นะคะ เป็นก้อนที่จิ๋วแต่แจ๋วมากเลย แล้วก็สามารถใช้ได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราทำการล้างหน้ารอบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ อ่า ฟอกสบู่อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับรอบที่สอง แล้วก็ล้างออกค่ะ ไปชมคลิปกันได้เลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นรอบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองกันค่ะ รอบที่สองนะคะทุกคน เนี่ย บอกเลยว่าก้อนนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะทุกคน ฟองน้อยแต่ก็มีฟองนะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องมีฟองเยอะหน้าเราก็ สะอาดได้นะคะทุกคน รอบที่สองจ้า อืม ฟองแน่นปะล่ะ อาจจะล้างหน้าไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ เรามาล้างน้ำเปล่ากันเถอะ